เป็นปรากฏการณ์สำคัญฮะ ที่ผมค่อนข้างจะมั่นใจนะ ว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันควรจะเป็นอย่างนั้น นะครับแล้วเวลานั้นจะอยู่เมื่อไหร่ เร็วๆนี้แล้วกันยังไม่ค่อยบอกแล้วกันนะ นะ โอกาสจังหวะการเมืองมันเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาเมื่อถึงที่สุดแล้ว ในช่วงหน้าร้อน ที่สุดเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลง ก็ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของชั้นสิบสี่ฮะซึ่งหมอวรงค์เชื่อว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น
หน้าก็จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ผมก็มีข้อมูลนะคุณทักษิณ นะ ที่ไปรักษาพยาบาลไม่หรอกไปนอนเล่น ไม่ได้ป่วยจริงหรอก อยู่ที่ชั้นสิบสี่ นะถึงเวลานัดใครก็ ก็ไปรอที่ชั้นสิบสี่ แต่เวลา ไม่มีนัดแล้วกูกลับบ้าน นะครับ ใครจะไปเห็นแล้วก็ผมไปยังไม่มีใครเห็นเลย แล้วคุณทักษิณจะออกไปเนี่ยกลับบ้านเนี่ย จะมีคนเห็นเหรอไม่มีนะครับ นะเพราะฉะนั้น ในวันนี้ก็เลยนำข้อมูลส่วนหนึ่งมามอบให้กับ หัวหน้าพรรค ประชาชนนะครับเพื่อ ไปดำเนินการอภิปรายไม่ไว้วางใจในเดือนหน้านะครับก็หวังว่าคงจะได้ไปใช้ประโยชน์นะครับไม่มากไม่มากก็น้อยแต่ว่าผมอยู่นอกสภา นะก็คงจะดำเนินการจนเต็มที่แหละครับเสร็จสิ้น เดี๋ยวเดือนอีกไม่กี่วันก็จะพาปปชเข้าไปดูสถานที่ นะครับที่ชั้นสิบสี่ ให้เจ้าที่โรงพยาบาลอย่าย้ายเข้าย้ายของก่อนแล้วกันนะอย่าทำลายหลักฐานก่อน นะครับ ย้ายโต๊ะย้ายเก้าอี้ ย้ายนู่นย้ายนี่ได้ นะแต่ยังไงห้องก็ย้ายไม่ได้นะครับ นะจะไปปิดเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์สมัยใหม่เพื่อประกอบพยานเป็นพยานหลักฐานอะไรก็ไม่ได้นะ นะครับก็เรียนไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว น้องรับเรื่อง
ครับนะครับ กำหนดการในวันนี้เดี๋ยวจะมีการประชุมภายในนะครับเดี๋ยวเราจะมาแถลงร่วมกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเองก็ได้รับการประสานจากคุณหญิงนะว่าเดี๋ยวท่านเสรีจะมายื่นข้อมูลให้กับทางพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับผมอยากยืนยันสั้นๆเพราะว่าไม่อยากเสียเวลาเดี๋ยวยังไงเราประชุมกันเสร็จแล้วมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการดีกว่านะครับผมยืนยันว่าการทำงานในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับแตกต่างกับการทำงานในพรรคร่วมรัฐบาลแต่ละพรรคสามารถมีจุดยืนอุดมการณ์หลักการที่แตกต่างกันได้ นะครับอย่างไรก็ตามการทำหน้าที่ในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านก็อาศัยกลไกภายในรัฐสภาในการตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหาร ดังนั้นวันนี้นะครับผมเองก็ให้เกียรติกับทุกๆฝ่ายให้เกียรติกับ พรรคร่วมทุกพรรคนะแล้วก็ขอบคุณคุณหญิงที่วันนี้เป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดประชุมนอกสถานที่ให้วันนี้ที่ท่านเสรีมามอบ ข้อมูลให้กับพวกเรานะครับตราบใดก็ตามที่เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนในการตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลนะครับก็ยินดีที่จะเปิดกว้างรับฟังทุกข้อมูลนะยังไงก็วันนี้ก็เดี๋ยวรอ
หม่อมวรงค์เดชกิจวิกรมเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคไทยภักดีเมื่อก่อนก็เป็นหัวหน้าพรรคตอนนี้มาเป็นประธานยุทธศาสตร์ก็บอกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ที่ว่าเนี่ย นะครับก็คือว่าศาลตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณากรณีชั้นสิบสี่ ถ้าศาลรับเรื่องไต่สวนแป๊บเดียวฮะไม่กี่วัน นะกรณีชั้นสิบสี่ ซึ่งที่ผ่านมานะครับดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทองนำหลักฐานมาโชว์ชัดเจนว่าอัยการสูงสุดเนี่ย นะครับเคยมีหนังสือแจ้งไปยังสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับว่าการ นะที่จะย้ายผู้ป่วยรายใดใดหนึ่ง นะไปอยู่โรงพยาบาลหรืออยู่ที่อื่นใดก็แล้วแต่ คุมขังแทนคุกเนี่ย จะต้องมีการขออนุญาตศาลก่อนหนังสือดังกล่าวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นคำตอบนะ นะรอบนี้รอดไม่รอดในขณะที่พลเอกเสรีเตมียเวท นะก็ประกาศชัดเจนว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลอีกต่อไปและนำหลักฐานเรื่องชั้นสิบสี่ ไปมอบให้กับ พรรคร่วมฝ่ายค้านในการดินเนอร์และประกาศจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเล่นงานรัฐบาลของอุ๊งอิ๊งแบบตรงไปตรงมา สิ่งแรกก็คือว่ามันจะมีโอกาสจะเกิดเซอร์ไพรส์ไหม มีฮะค่อนข้างสูงด้วย นะครับถามว่ามันใกล้มาหรือยังใกล้มาแล้วมันรออีกนิดนึง มันมีเหตุผลบางประการแหละถึงเวลาหุ้นส่วนก็จะเข้าใจเอง นะครับเหตุผลบางประการดังกล่าวเนี่ยมันต้องรอเวลาการเมืองมันมีเวลาเหมือนลูกตุ้มนาฬิกา เมื่อใดก็แล้วแต่ประชาชนทนไม่ไหว ทนไม่ไหวทนไม่ไหวทนไม่ไหว เหมือนสมัยธนาธร นะฮะเหมือนสมัยพิธาเหมือนสมัยเศรษฐาเมื่อนั้นน่ะ ก็คงจะมีเจอเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นและเซอร์ไพรส์คราวนี้เร็ว เพราะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาล พอศาลพิจารณาพึบพับพึบพับพึบพับทันทีเลย นะครับนั่นก็คงเป็นปรากฏการณ์สำคัญฮะ ที่ผมค่อนข้างจะมั่นใจนะ ว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันควรจะเป็นอย่างนั้น นะครับแล้วเวลานั้นจะอยู่เมื่อไหร่ เร็วๆนี้แล้วกันยังไม่ค่อยบอกแล้วกันนะ นะ โอกาสจังหวะการเมืองมันเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาเมื่อถึงที่สุดแล้ว ในช่วงหน้าร้อน ที่สุดเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลง ก็ได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป